สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขา ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายน 2021 สำหรับธาตุลมนะคะ ธาตุลมได้แก่ราศีมิถุน ตุล กุม วันที่ Channel นี้ยึดตามแบบตะวันตก เดี๋ยวแอดมินดูแล Channel จะแนบให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram Facebook ข้อความความรักนะคะผู้อ่านจะเข้าไปอย่างสม่ำเสมอถ้าไม่ติดภารกิจ Instagram ท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วย เทียนหอมมงคล วัตถุมงคล เครื่องประดับมงคล หินมงคล กดติดตามได้ตามอัธยาศัยผู้อ่านไม่ได้จะทำเป็นการค้านะคะ ดังนั้นบางชิ้นก็อาจจะมีจำนวนจำกัด ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะ การอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสลับกันได้ time frame คลาดเคลื่อนค่ะ รับชมก็คู่ได้ทั้งแบบดั้งเดิมที่คุณเคยรับชมและตามแบบของ Channel นี้ หัวข้อนี้สำหรับความรักทั่วไปที่เป็นประเด็นนะคะ คนโสดคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็น ดูที่ 12 ราศีแล้วก็คลิปแรนดอมต่างๆมากมาย ย้ำอีกครั้งว่าการอ่านเป็นการอ่านโดยรวมเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ อาจจะสับกันได้ time frame คลาดเคลื่อน เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดู energy หลักนะคะ เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาธาตุลมกันค่ะ ช่วงครึ่งเดือนแรกเมษายน เอาละ อัปเดตกันหน่อยธาตุลมเป็นยังไงบ้างไหนสุดดูซิ Helpless Hopeless โอเค Healing begins Amazing ธาตุลมคะเหมือนเพิ่งจะสดสดร้อนๆเลยเนาะอาการ เหมือนกับเพิ่งจะเกิดประเด็นหรือว่าประเด็นระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเหมือนกับ เป็นเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นทุกอย่างยังใหม่ๆอยู่เลยดังนั้นคุณต้องการความช่วยเหลือคุณอาจจะต้องคนคอยช่วยทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นอาจจะเป็นตัวคุณเองอาจจะเป็นคนรอบข้างคุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นเยียวยาจิตใจตัวคุณเองเกิดขึ้นแล้วล่ะหมายถึงในเวลานี้อยู่ในช่วงเวลาของการเริ่มต้นที่จะกลับมาดูแลความรู้สึกตัวคุณเองนะคะก้าวต่อไปสู่ความเข้มแข็งในอนาคตนะคะนี้ energy โดยรวมนะคะออกมาบอกว่าตัวเขาเองก็อยู่ในห่วงเวลาของการที่เรียกได้ว่า กำลังถามหาคำตอบในใจเขาอยู่เหมือนกันว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นยังไงและจะไปต่อไปยังไงอะไรประมาณนี้ อาจจะสับกันได้เช่นเดียวกันก็คือตัวเขาอาจจะอยู่ในช่วงของการเยียวยาจิตใจ เพื่อให้พร้อมที่จะก้าวต่อไปเพื่อให้เข้มแข็งมากเพียงพอนั่นเองนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาดู Energy ตัวเขาตัวคุณนะคะ บทสรุปพร้อมคำแนะนำกันเลย ขอดู Energy ตัวเขาค่ะ Energy ตัวเขาในเวลานี้เป็น The Star เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงของการเยียวยาละนะคะ แต่ Energy Reunion เกิดขึ้นนะ นั่นหมายความว่าเวลาอาจจะทำให้เขาคิดอะไรได้ในหลายๆอย่างแหละ The Moon เห็นไหมคะ อยู่ในช่วงเวลาของการพยายามเคลียร์ Energy เยียวยานะคะ Queen of Pentacles คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดินค่ะ ขอดูตัวคุณหน่อย ตัวคุณเป็น Queen of Cups Page of Pentacles ขออีกหนึ่งใบค่ะ Energy ธาตุดินเยอะทีเดียวนะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุดิน Five of Wands โอเคค่ะThe Empress The Sun Energy สวยทีเดียว ขออีกหนึ่งใบ Nine of Wands ธาตุลม เหมือนคุณทั้งคู่ในเวลานี้นะคะเพิ่งจะนะคะอยู่ช่วงเวลาของการพักเบรกการ เรียกได้ว่าต่อสู้กันทางคำพูดอะไรพวกนี้มันไม่มีละ ตัวเขาเองอยู่ในช่วงเวลาของการที่จะพยายามเคลียร์ความรู้สึกเรียกได้ว่าถ้าก่อนนั้นเนี่ยมันร้อนๆกันอยู่ เขาเองก็อยู่ในช่วงเวลาของการที่รอให้อารมณ์นิ่ง อารมณ์สงบ ให้ใจสบายซะก่อนอะไรประมาณนี้เป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการเวลาจริงๆในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะตัดขาดจากคุณนะคะ เขาต้องการเวลาในการที่จะ เยียวยาความรู้สึกหรือว่าให้หายอารมณ์ขุ่นมัวซะก่อน เก็บกลับไปคิด ขอเวลากลับไปคิดนะ เพราะ The Star คู่กับ The Moon แบบเนี้ยความรู้สึกนะคะ ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันยังเต็มไปด้วยความเครียด มันยังเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกหมกมุ่นว่าคุณทำเขา เขาทำคุณเพราะอะไรอะไรยังไงเนี่ยมันยังอยู่เต็มหัวไปหมด อาจจะสับกันได้เช่นเดียวกัน ซึ่งมันอยู่ในช่วงของการที่ต้องเคลียร์ตรงนี้ให้หมดไป เมื่อตรงนี้หมดไปแล้วก็พร้อมเมื่อไหร่เป็น Queen of Pentacles นั่นหมายความว่ามีเหตุมีผลละเข้าอกเข้าใจละในท้ายที่สุดเนี่ยความสัมพันธ์เนี่ยมันก็อาจจะมีเกณฑ์ว่าเขาจะสื่อสารติดต่อพูดคุยแบบเป็นผู้ใหญ่มากยิ่งขึ้น ตัวคุณเป็น Queen of Cups คุณเรียนรู้มากมายในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ คุณเติบโตแล้วก็คุณพยายามที่จะเริ่มต้นก้าวต่อไป เริ่มต้นทำวันนี้ให้ดีที่สุด ซึ่งคุณก็ทำได้ดีทีเดียวนะ ในเวลานี้เหมือนคุณอ่ะค่อยๆก้าวต่อไป move on ทีละก้าวทีละเล็กทีละน้อย แต่มันเป็นไปได้ด้วยดีนะ Five of Wands สมมติว่าคุณอาจจะมีใครเข้ามาบ้างในช่วงเวลานี้ แต่เหมือนคุณยังไม่พร้อมหรอกนะ คุณเองยังรู้สึกสับสน ยังรู้สึกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยเรื่องราวมันเพิ่งผ่านมาเพิ่งเกิดขึ้นหมาดๆ ดังนั้นไม่พร้อมแน่ๆในการเริ่มต้นใหม่นะ สิ่งที่จะต้องทำคือต้องต่อสู้ให้ใจทั้งคู่สงบลง เขาก็ The Moon คุณก็ Five of Wands แหมมันเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกหงุดหงิด โทษกันไปโทษกันมาในบางครั้งบางคราวหรือโทษตัวเองด้วยบางที อะไรประมาณนี้ต้องยุติและทำให้มันสงบลง ซึ่งมีเกณฑ์ว่าก็คงจะสงบลงในช่วงเดือนเมษายนนะคะ และต่อจากนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นล่ะนะคะ ฝั่งเขาสิ่งที่จะเกิดขึ้นสิ่งที่เขาจะทำการ take action คือ Empress แหละ เขามองดูแล้วว่าคุณอ่ะคือคนที่สมบูรณ์แบบคือ Empress ของเขา ก่อนหน้านี้เขาอาจจะดูแลรักษาคุณได้ไม่ดีเท่าที่ควร ดังนั้น The Sun ออกมาบอกว่าเขาต้องการเปลี่ยนแปลงใหม่ เขาต้องการเริ่มต้นรักครั้งใหม่กับคุณ เขาต้องการเป็น New Love ของคุณ เขาต้องการเป็นคนใหม่คนที่ดีพร้อมมากเพียงพอสำหรับ Empress ของเขาและแน่นอนเขาจะกลับมา อาจจะนับจากนี้1เดือนขึ้นไปเพราะ Energy มันไม่ได้นานขนาดเป็นปีขนาดนั้น ถ้าท่านใดห่างกันเป็นปีเขาไปมีใครใหม่ไม่ใช่แล้วนะ คุณไปดูคนโสดได้เลยอย่าหลงประเด็นเนาะเอาล่ะทีนี้ตัวคุณเป็น Nine of Wands คุณไม่ต้องการดราม่า คุณต้องการเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะกับรักครั้งใหม่ หรือถ้าเขาคนนี้ก้าวกลับเข้ามาในชีวิต คุณก็ต้องการให้เขาเป็นคนใหม่จริงๆ คุณถึงจะตัดสินใจให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้คุณทั้งคู่นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นหรือจะต้องเตรียมตัวก็คือ King of Pentacles อยู่ตรงนี้ Queen of Pentacles อยู่ตรงนี้ ใช่ Energy ของ Soulmate ดังนั้นบางครั้ง Soulmate บางครั้งบางคราวก็อาจจะต้องผ่านการเรียนรู้ก่อน ถึงกลับมาแล้วกลายเป็นรักแท้ได้ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ คุณก็อาจจะกลับมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แล้วก็ต่างฝ่ายต่างเริ่มต้นใหม่ แต่ทีนี้ Energy มันไม่มีตรงนั้นค่ะ มันยังไม่จบนะ Story นี้คือมีเกณฑ์ว่าเขาจะติดต่อสื่อสารกลับมาพูดคุย คุณอาจจะให้โอกาสเขาถ้าเขากลับมาเป็นคนใหม่ที่ดีจริงๆในแบบที่คุณต้องการ ถ้าไม่ใช่อย่างที่ใจคุณคิด คุณก็อาจจะแค่พูดคุยแล้วก็ให้ทุกอย่างมันจบลง มีการจบลงด้วยคำพูดอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเขากลับมาแล้วไม่ดีขึ้น แล้วคุณมีเกณฑ์การ move on แล้วก็เริ่มต้นใหม่นั่นเอง ค่อนข้างจะเคลียร์มากๆสำหรับการ์ดของคุณนะคะสำหรับธาตุลม เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำกันหน่อยนะ ขอคำแนะนำ จาก Universe สำหรับคุณ ไหนดูซิว้าว Energy Winters ออกมาบอกยืนยันตรงนี้เลยว่า ระหว่างคุณกับเขาคงจะต้องใช้เวลาไปจนถึงช่วงเดือนพฤศจิกายนนะความสัมพันธ์มันถึงจะมีเกณฑ์ว่าดีขึ้นพลิกฟื้นกลับมาดีขึ้น เขาอาจจะต้องการเวลายาวนานในการปรับปรุงไปถึงตอนนั้น ตัวคุณก็อาจจะ move on แล้วก็กลับมาดีขึ้นได้ ซึ่งมันก็ไม่นานนะพฤศจิกาเท่าที่ผ่านมองดูนะช่วงหน้าหนาว บ้านเรามีหน้าหนาวไหม <laughs> นะ Energy ออกมาบอกว่านะคะคุณนะคะต้องการเวลาในการที่ทำใจให้สงบทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ใจคุณสบายมากที่สุด ดูหนังฟังเพลงเดินเล่นไปเที่ยวหรืออะไรก็ได้ทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำให้ตัวคุณเองมีชีวิตชีวากลับคืนมาอีกครั้ง มันจะเป็นสิ่งที่ดีในอนาคต เอาละ Healer Angel ค่ะ ออกมาบอกว่าไหนดูซิเอาล่ะมันมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นนะ Judgment ออกมาบอกว่า คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่แน่ๆ อาจจะกับรักครั้งใหม่ที่คุณมุ่งหวัง แต่ในที่นี้โดดเด่นมากไปตรงที่คนคนนี้จะกลับมาเป็นรักครั้งใหม่นะ สิ่งเก่าๆตายจบไปแล้วก็พลิกฟื้นกลายเป็นสิ่งใหม่ กลายเป็นการเริ่มต้นใหม่ถือกำเนิดใหม่แต่อาจจะกับคนคนนี้ ซึ่งมองดูว่าตัวคุณเองก็อาจจะมีความคาดหวังหรืออาจจะสลับกัน มีการ communication อยู่ตรงนี้ ตัวคุณก็ calling เขา เขาก็ calling คุณ นั่นหมายความว่าคุณทั้งคู่อาจจะยังมีความหวังในความสัมพันธ์นี้อยู่ เพียงแต่รอเวลาให้พร้อมซะก่อน ก็คงจะได้กลับมาสื่อสาร หรือตัวเขาเองนั่นแหละจะติดต่อสื่อสารกลับมา ก็มีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์นับจากเนี้ยนะ มันคงจะดีวันดีคืนไปจนถึงช่วงปลายปีนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะต้องยุติการพูดคุยไปจนถึงปลายปี แล้วก็มีเกณฑ์กลับมาคุยกันใหม่อะไรแบบนี้ด้วยก็เป็นไปได้นะ เพราะคุณทั้งคู่เรียกได้ว่าเวลาเป็นสิ่งสำคัญสำหรับคุณทั้งคู่แล้วล่ะ ขอคำแนะนำจาก Angel ค่ะ แล้วคำแนะนำออกมาบอกว่า let music light you up ค่ะ and fill your here with joy นะคะ อยู่กับปัจจุบันค่ะ ปล่อยให้ตัวเองมีความสุขบ้าง เปิดโอกาสให้ตัวคุณเองมีความสุขบ้าง ก่อนหน้านี้ก็เหนื่อยมาเยอะ ถึงเวลาที่จะต้องพัก ออกไปใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวของตัวเอง ออกไปใช้ชีวิตในแบบที่อยู่กับตัวคุณเองบ้าง มันเป็นโอกาสที่ดีเวลาที่คุณได้กลับมาอยู่กับตัวคุณเองอีกครั้ง คุณจะได้เรียนรู้ใจคุณเองมากขึ้นว่าคุณต้องการอะไร ถ้ามีเกณฑ์การกลับมาเริ่มต้นใหม่ คุณก็จะได้บอกความต้องการของคุณ ให้คู่ของคุณได้รู้แน่ชัดว่าในท้ายที่สุดคุณต้องการอะไรเพื่อที่จะก้าวไปพร้อมกันได้อย่างถูกทิศถูกทางนะคะเอาละ When you wake in the morning, ask yourself, what can I do today to become the person I want to be ค่ะ เมื่อคุณตื่นขึ้นมาในทุกๆเช้า อย่าลืมอย่าลังเลใจที่จะตั้งคำถามกับตัวคุณเองว่า คุณต้องการทำอะไรในวันนี้เพื่อตัวคุณเอง เพื่อที่คุณจะได้กลายเป็นคนใหม่ที่ดีในวันข้างหน้า และเมื่อคุณเป็นคนใหม่ที่ดีในวันข้างหน้า คุณก็จะดึงดูดคนใหม่ที่ดีที่เหมาะสมที่คู่ควรกับคุณเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นคนคนนี้จะกลับมาเป็น New Love อีกครั้ง หรือ New Love รักครั้งใหม่จริงๆ นั่นก็อยู่ที่การที่คุณทำตัวคุณเองในปัจจุบันนี้ให้เป็นไปในแบบที่คุณต้องการ เป็น future เป็นตัวตนของคุณในอนาคต ในแบบที่คุณจะดึงดูดคู่แท้ของคุณในอนาคต เข้ามาให้ตรงจุดตรงประเด็น ตรง type ตรงใจแล้วก็ match กับคุณ หมายถึง เข้ามาในลักษณะที่เป็นคนที่ใช่จริงๆศีลเสมอกันจริงๆ มีความสุขจริงๆในการที่จะได้รักกัน พัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่อนาคตร่วมกันนั่นเองนะคะ ถ้าท่านใดนะคะต้องการให้ครอบครัวกลับมาอบอุ่น ในเวลานี้กรุณาโฟกัสที่ตัวคุณเองก่อนเลยทำตัวคุณเองให้ดี การงานหน้าที่ให้ดี บุคลิกเสื้อผ้าหน้าผมให้ดี ทุกอย่างควรจะเปลี่ยนปรับปรุงแก้ไขได้แล้ว ถ้าอะไรเดิมๆมันไม่ work มันถึงเวลาหรือยังที่คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงเป็นคนใหม่ที่ดี พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ